ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง BL BB Demon นะครับ และอยู่ในเกม Super Sus กัน ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเล่นบทบาทฝ่ายผู้ร้ายกันนะครับ ก็ที่มีชื่อว่า Black Jack กันนะ ความสามารถของ Black Jack นะครับ ก็คือสามารถเดาอาชีพของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ 1 ประชุมต่อ 1 ครั้งเท่านั้นนะ ถ้าเกิดเราเดาผิดก็คือเราตายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ผมก็แนะนำให้ใช้ตอนที่ว่าเราชัวร์แล้วนะครับ ไม่เอาครับไปเล่นเราไม่ได้ฆาตกรสักที
ยังไม่ได้เชิญบอกว่าแบบโกโกวาโอ้โหเรียนอะไร
ตีกันสิ
อ๋อไม่น่าได้แล้วฆาตกรผมพอเล่นคนเดียวได้อยู่ แต่เวลาพอเล่นกับคนอื่นแล้วทำไมไม่ได้วะโอ้ไม่นะ ศพต่อหน้าเขาเลย แต่ไปฆ่าต่อหน้าเขาอีก
ฟ้าเหรอ สีน้ำเงินใช่ไหม สีน้ำเงิน
อะไรนะสีขาวไม่ได้ยินอ่ะ
ผมขอกินขนมก่อนครับ
มันมีโจ๊กด้วยนะ แล้วก็เราสงสัยสีเหลือง ยืนทำอะไรอ่ะ เหมือนยืนกดอะไรสักอย่าง แค่สงสัยนะ แต่สีน้ำเงินปลอดภัย น้ำเงินปลอดภัยค่ะ 100% แล้วเราก็คือนักวางกับดัก ส้มกีใหญ่ค่ะ
เรายังไม่ได้ทำ
อย่าเพิ่งใช้ skill นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ใช้ skill นะ
นายเพราะเราเป็นคนทำนายเราเห็น สีน้ำตาลเนี่ยอยู่โรงอาหารแต่ยังไม่ถึงเวลาของมันไงเหลืออีก19
เพราะว่าผมยังไม่
วิแล้วเราก็ไปทำ quest ก่อนแล้วค่อยมาทำนายตอน
เราบ่ได้เป็น
สีขาวมันเห็นแล้วแต่มันไม่รู้อะงง
เป็นอะไรกัน
มันบอกว่าสีน้ำเงินเฉย
ไม่เป็นไรกัน ไม่เป็นไรกัน แต่ไม่เป็นไรกัน ไม่เป็นไรกัน ไม่บอกว่า อะไรดีอ่ะ โอ้โห
<laughs>
ผมไม่รู้อ่ะผมกำลังลงไปห้องไฟฟ้า ผมกำลังลงไปห้องไฟฟ้า ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สีส้มครับ คุณเป็นนักวางกับดักเหรอครับ สีส้มได้เป็นนักวางกับดักเหรอครับอย่าเปิดเผยอาชีพ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ระวังโดนแบล็คลิสต์ฆ่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากให้เราทำนายบ้างเดี๋ยวเราทำนายให้
ส้มเป็นแน่
ถ้าเราตาย
เออมึงบอกไปว่าอย่าบอกอาชีพ สีแดงเป็นนักทำนาย สีส้มเป็นนักวางกับดักโอ้โห
เดี๋ยวเราทำนายให้สีส้มอ่ะเผื่ออาจจะไม่แน่ใจ
โอเคค่ะมาเลยค่ะ Come on baby.
ตายเองปะเนี่ย
ขับมาเป็นดีมากครับ
เมื่อกี้เรา
เอาเรียบร้อย
ตายเองปะเนี่ย
อีแบ็คแจ็ค
แจ็คแจ็คเก็บไปแล้วหนึ่งคน
สีชมพูเจ็บคอหรือเปล่าครับทำไมเสียงแปลกๆจัง
ตื่นตื่น
สีแดงโดนออกไป
สีส้มบอกว่า
จะบอกอาชีพทำไมวะงง <laughs> เอาเตรียมตาลออกรอบนี้อะครับ อ๋อทำไมต้องเป็นภารกิจนี้ด้วยวะ โอ้ยเดินติด ชนะแล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป
ไหนวะ
โอ้ยว่าละตัว
ชนะง่ายเกิน
บอกแล้วพี่ทำไมไม่โหวตตั้งแต่แรก
สีเขียวดำ
ที่บอก ดีปะ
ไม่โดนด่าใช่ไหมเนี่ย ก็โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ